สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับมีข่าวดีกันก่อนก็ล่าสุดทางสโมสรได้มีการยืนยันว่าทั้งลิซานโดร มาร์ติเนสแล้วก็มาคารัสฟอร์ด2กำลังหลักของทีมก็กลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับอาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นอย่างมากนะครับส่วนจะมีโอกาสการลงสนามหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับทีมงานแล้วก็เอริก เทนฮากครับว่าจะมีการเลือกใช้หรือไม่นะครับดาวรุ่งที่มีการโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมก็มีพวกแฮร์รี่อามาร์หลุยส์แจ็คสันฮาบีบโทบี้คอริเยอร์นะครับแล้วก็มีอีธานวิทลี่ครับก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมก่อนเกมเหมือนกันนะครับคอนเฟิร์มตามนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเดอะมิลเลอร์ได้มีการระบุออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่อที่จะเสียรายรับไปมากกว่า100 ล้านปอนด์หากสโมสรแมนยูไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลเวทียุโรปรายการใดรายการหนึ่งได้ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับคือแค่ UCL เนี่ยก็เสียรายรับไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ายูโรปาลีกจะมีลุ้นอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่แน่นอนครับว่าแค่ไม่ได้ไป UCL เนี่ยรายรับมันก็หายไปหลายส่วนแล้วนะครับคือสมมติว่าไปยูโรปาลีกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยูโรปาลีกก็ไม่ได้แบบมีรายรับเยอะขนาดนั้นนะครับว่ากันว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกทั้ง4ทีมในช่วงฤดูกาลนี้ได้รับเงินรางวัลเพียงแค่ราวๆ13จนถึง15ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งมันแตกต่างจากของ UCL อย่างชัดเจนถ้าเกิด UCL เนี่ยแค่คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในโปรแกรมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเข้าสู่รอบลึกๆเนี่ยเงินมันแบบมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูจะไม่ได้จุดนี้แล้วมันก็เป็นผลในเรื่องของการเอาไปใช้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับสภาพกันไปเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็อันดับตารางคะแนนในลีกนะครับโอเครายงานตามนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับถ้าเกิดทางสโมสรมีการคิดที่จะปลดเอริก เทนฮากแล้วก็ทีมงานหลังจากจบซีซั่นเนี่ยนะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าแมนยูมีแนวความคิดแบบนั้นนะที่จะปลดเอริก เทนฮากแล้วก็ทีมงานออกทั้งหมดนะครับทีมงานหมายถึงทีมงานโค้ชนะออกจากทีมไปซึ่งแมนยูมีการเตรียมเรื่องของเงินค่าชดเชยประมาณ10ล้านปอนด์ให้กับเอริก เทนฮากเรียบร้อยแล้วก็ทีมงานของเทนฮากที่มีการแต่งตั้งกันเข้ามานั่นแหละนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ10ล้านปอนด์เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเอาเงินส่วนเนี่ยไปซื้อนักเตะเอาไปสมทบทุนซื้อนักเตะเนี่ยมันก็พอที่จะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ครับแต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็คือ ถ้าอยากที่จะปลดแล้วก็แต่งตั้งกุนซือใหม่ที่ถูกใจเนี่ยก็ต้องยอมนะครับ10 ล้านปอนด์ก็ต้องยอมแหละเรื่องของการปลดทั้งชุดทีมงานนะครับก็มารอดูกันว่าตามกระแสข่าวออกมาจะเป็นความจริงหรือเปล่าเรื่องของการปลดกุนซือณปัจจุบันของแมนยูนะครับส่วนเทเลกราฟนะครับเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษได้มีการทำผลโหวตให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาโหวตนะครับเกี่ยวกับ 5 ช่วงเวลาที่น่าอับอายของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีมไปโดยที่ 5 โมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยแฟนบอลโหวตมาอย่างไรกันบ้างอันดับหนึ่งเลยนะครับผลโหวตอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นแมตช์ที่เป็นโมเมนต์ที่แฟนผีทำใจยอมรับไม่ได้เลยตั้งแต่ป๋าวางมือเนี่ยนับมาก็หลายปีประมาณ10 ปีเนี่ยนะฮะมีเรื่องของโมเมนต์อันดับหนึ่งที่แฟนผีรับไม่ได้ก็คือแพ้ต่อ Liverpool 7-0 นะครับแล้วก็ยังมีการโดนล้อกันยับจนถึงทุกวันนี้นะฮะในเกมนัดนั้นแมนยูก็มีตัวหลักหลายคนครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้าน Liverpool ไม่ไหวแล้วก็พ่ายยับเลยนะครับ 7-0 นี่คือโมเมนต์อันดับหนึ่งที่แฟนผีบอกว่าอับอายที่สุดนะครับโมเมนต์ที่อับอายที่2ครับที่แฟนผีมีการโหวตกันออกมาก็คือพฤติกรรมของแอนโทนีครับที่เกิดขึ้นในศึก FA คัพนะครับรอบรองชนะเลิศที่แมนยูพบกับโคเวนทรีแล้วก็เป็นจังหวะที่ทางราสมุสฮอยรุนยิงเข้าไปแอนโทนีก็ไปเอามือป้องหูเหมือนกับเป็นการเอาคืนผู้เล่นของโคเวนทรีนั่นแหละเป็นการล้อเลียนเป็นการแบบเอาคืนแล้วกันเพราะว่าผู้เล่นของโคเวนทรีเนี่ยพอยิงเข้าเนี่ยมีการเอามือป้องหูใส่แฟนบอลแอนโทนีก็เลยเอาคืนให้อะไรประมาณนั้นแต่ว่าคือมองอีกมุมหนึ่งแฟนผีก็ไม่อยากให้ทำอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยเป็นโมเมนต์ที่น่าอับอายแล้วก็ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่โมเมนต์ที่3ครับก็คือเกมคู่ระหว่างแมนยูเราพบกับท็อตแนมสเปอร์ในวันที่4ตุลาคมปี 2020 นะครับก็แพ้ไป 1-6 นะฮะในบ้านด้วยคือในตอนนั้นเนี่ยโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ทำทีมแล้วก็บรูโน่ยิงไปก่อนในช่วงต้นเกมแต่หลังจากนั้นเนี่ยโดนรัวเป็นชุดเลยครับจบด้วยผลสกอร์6-1นะครับก็เป็นผลงานที่ย่อยยับเป็นอย่างมากแล้วก็แฟนผีเนี่ยในส่วนใหญ่นะไปโหวตกับฝั่งของเทเลกราฟเนี่ยนะฮะโดยที่ผลโหวตเนี่ยอยู่อันดับที่3ด้วยกันนะครับอันดับที่4ที่แฟนผีโหวตกันออกมาครับโมเมนต์ที่น่าอับอายที่เหมือนกับไม่ค่อยดีอะนะฮะก็คือเป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนยูเราแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะ 4-0 ในวันที่ 13 สิงหาคมปี 2022 เป็นแมตช์แรกๆที่เทนฮากเพิ่งเข้ามารับงานแล้วก็โดนรับน้องไป 4 เม็ดนะครับแพ้แบบว่าย่อยยับเลยนะฮะแล้วก็หลังจากที่เทนฮากโดนเนี่ยโดนแซวกันยับเลยในโซเชียลนะครับเหมือนกับเป็นการต้อนรับเอริกเทนฮากอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งให้รู้ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันดับที่ 5 อันดับสุดท้ายครับเป็นเกมคู่ระหว่างวัตฟอร์ดพบกับแมนยูเรานะครับก็จบกันไปด้วยผลสกอร์ 4-1 แมนยูเราแพ้นะซึ่งมันเป็นเกมที่เราน่าจะจำกันได้เป็นอย่างดีครับเป็นเกมที่โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยพาทีมพ่ายแพ้ หลังจากนั้นทำให้ทีมเนี่ยสโมสรบอร์ดเบื้องบนก็ทำการปลดโอเล่โดยทันทีซึ่งเป็นเกมที่โอเล่เนี่ยให้สัมภาษณ์เพื่อไม่นานมานี้ครับว่าสัญญาณการโดนปลดเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในเกมนัดนี้แหละนะครับพอหลังจากจบเกมนัดนี้เขารู้เลยว่าเขาไม่รอดแน่นอนนะครับเพราะว่าในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยนักเตะทุกคนอะไรหลายอย่างเนี่ยมันแบบอึมครึมไปหมดนะครับมันดูมืดมนไปหมดนะฮะนี่คือโมเมนต์5โมเมนต์นะครับที่เป็นโมเมนต์ที่แบบไม่ดีแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่าอับอายของแฟนบอลที่มีการโหวตกันออกมานะครับไม่ใช่ทุกคนนะแฟนบอลที่เข้าไปร่วมโหวตนั่นแหละนะครับที่มีการโหวตกันออกมาล่าสุดนี้จากเทเลกราฟนะครับส่วนข้อมูลของอันโตนิโอซิลวาแล้วก็ชูเอาเนเวสสองนักเตะตัวเก่งของเบนฟิก้าครับตามรายงานจากโรมาโน่เนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานกันออกมาว่าข้อมูลข่าวระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สองนักเตะของเบนฟิก้าอย่างเนเวสแล้วก็ซิลวาเนี่ยยืนยันได้ว่าสโมสรได้มีการส่งแมวมองไป2ฟอร์มผู้เล่น2รายนี้จริงในช่วงตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งสิ่งที่ต้องรับรู้ไว้ครับก็คือทั้งคู่เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างแพงเป็นอย่างมากทำให้ในตอนนี้ยังไม่มีการยื่นเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับแต่สถานการณ์ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ก็หมายถึงว่ามีโอกาสย้ายทั้งคู่นะครับแต่แนวโน้มในการย้ายเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าทางซิลวาจะมีแนวโน้มที่จะถูกขายมากกว่าทางฝั่งของเนเวสนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยืนยันได้ว่าแมนยูสนใจจริงนะครับโอกาสเปิดกว้างสำหรับทุกทีมในการยื่นข้อเสนอก็ต้องมารอดูกันว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้กับเบนฟิก้าเนี่ยจะเหมาะสมแล้วก็เบนฟิก้าพอใจหรือไม่นะครับก็ต้องรอติดตามกันเบื้องต้นมีการระบุว่าทั้ง2รายเนี่ยจะมีค่าตัวประมาณ45ล้านปอนด์ทั้ง2คนเลยนะครับข้อมูลตามนี้นะครับส่วนในรายของเกลสันเบรเมอร์นะครับโรมาโนยืนยันว่าเบรเมอร์ยังคงเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจในการซื้อตัวมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้รวมไปถึงจารอดแบนเวตแล้วก็ชองแคตริโบที่เป็นเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับ2รายและทั้ง3รายเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูกำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของการเคาะราคาค่าตัวอยู่ว่าทั้ง3รายเนี่ยจะมีราคาที่ออกมาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่กันนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดดูตามกระแสข่าว gossip จากฝั่งของอิตาลีอย่างกันโชเมกาโต้เนี่ยเขาบอกว่าราคาของเบรเมอร์เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ50ล้านยูโรแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับตีกันไว้ว่า50จนถึง80ล้านยูโรแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ทางฝั่งของยูเว่ที่จะมีการเล่นตัวด้วยโกงค่าตัวด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ทางฝั่งของแมนยูว่าการเจรจาเนี่ยจะมีวาทะมีเรื่องของการพูดคุยโน้มน้าวยูเว่อย่างไรให้แบบมีราคาที่โอเคที่สุดนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของเบรเมอร์แล้วก็ทั้งตัวเดโบแล้วก็แบนเวตนะครับส่วนดาวรุ่งอย่างวิลเลียนเอสเตวาลนะครับเป็น ดาวรุ่งวัย 16 ปีนะมาจากลีกบราซิลนะครับดาวรุ่งรายนี้มีข่าวกับแมนยูเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ chelsea ด้วยซึ่งโรมาโน่ยืนยันนะว่าดีลดังกล่าวนี้น้ำหนักเนี่ยมันไปฝั่งของ chelsea มากกว่าแล้วก็ไม่ใช่ Manchester United ครับที่มีข่าวคือเอาเป็นว่าข่าวที่บอกว่าแมนยูสนใจวิลเลียนน่ะดาวรุ่งรายนี้ไม่ใช่ความจริงแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ chelsea มีการบรรลุข้อตกลงวิลเลียนไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นกระแสข่าวนี้ตัดไปว่าแมนยูไม่ได้แป๊กหรือไม่ได้แบบว่าโดน chelsea ปาดหน้าเพียงแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีมแรงทีมเต็งทีมเดียวก็คือ chelsea เท่านั้นนะครับก็ confirm ตามนี้นะครับส่วนในรายของมาคาร์แรชฟอร์ดตามข้อมูลจากเบนเจคอบครับก็มีการวิเคราะห์กันออกมาว่าเบนเจคอบมองว่า Manchester United พร้อมที่จะปล่อยตัวมาคาร์แรชฟอร์ดออกจากทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เบนเจคอบมองอีกนะครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่แมนยูเนี่ยต้องการปล่อยมาคาร์แรชฟอร์ดออกจากทีมนะครับเพียงแต่ว่าการปล่อยเนี่ยมันก็ต้องรอดูเกี่ยวกับข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ต้องรอดูเกี่ยวกับความต้องการของผู้เล่นด้วยที่จะแสดงความต้องการย้ายออกจากสโมสร Manchester United หรือเปล่านะครับนี่คือ2เงื่อนไขที่ต้องรอติดตามกันและถามว่าความตั้งใจของสโมสรเนี่ยคืออะไรความตั้งใจของทางสโมสรก็คือพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องตามมาด้วยเรื่องของเงื่อนไขที่บอกกันไปเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของแรดฟอร์ดถ้าดูจากมุมมองของเบนเจคอบแล้วก็นักข่าวคนดังๆคนอื่นๆเนี่ยนะฮะก็รายงานไปในทางเดียวกันนะครับว่าแรดฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นนักเตะที่สามารถแตะต้องได้นะครับแตกต่างจากซัมเมอร์ก่อนที่เป็นนักเตะที่แบบไม่พร้อมขายแล้วกันนะครับก็สาเหตุสำคัญก็มาจากเรื่องของเกี่ยวกับผลงานภาพรวมนั่นแหละที่ตกต่ำลงไปในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในสนามนั่นแหละทำให้แฟนผีเนี่ยก็วิจารณ์หนักด้วยกูรูก็วิจารณ์หนักด้วยสโมสรก็มองว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไปไม่รอดอะไรประมาณนั้นครับในอนาคตนะก็อาจจะมีการเตรียมปล่อยก็ได้ส่วนทางคาเซเมโร่ครับมีข้อมูลจากคอร์ดออฟไซด์มีการระบุออกมาครับว่าอัลนาเซอร์ทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียกำลังเจรจากับเอเย่นของคาเซเมโร่ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทางสโมสรแมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอนะซึ่งข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยต้องเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับในการยื่นเข้ามานะครับอัลนาเซอร์น่าจะมีการลองยื่นข้อเสนออยู่ที่ประมาณ40ล้านยูโรนะฮะให้กับสโมสร Manchester United ไว้พิจารณานะครับก็อยู่ที่ฝั่งแมนยูแหละว่าจะมีการยอมปล่อยหรือไม่นะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยภาพรวมที่ผลงานของคาเซเมโร่ตกต่ำลงไปซัมเมอร์นี้มีโอกาสเป็นไปได้ส่วนหนึ่งแมนยูก็ต้องการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่อยู่แล้วนะครับมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันส่วนในรายของเจดอนซานโชทิ้งท้ายนะครับก็มีข้อมูลออกมาจาก Academy Scoop ได้มีการเอาข้อมูลจากผู้สอนชุดเยาวชนของแมนยูที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจดอนซานโช ในช่วงเวลาที่เจ้าตัวเนี่ยโดนเอริกเทนฮากลงโทษให้ไปฝึกซ้อมกับทีมชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าซานโชมีพฤติกรรมที่ยอดเยี่ยมมากให้ความร่วมมือกับการฝึกซ้อมร่วมกับน้องๆนะแล้วก็ทำแบบเต็มที่แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพสูงสุดๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรื่องของความสามารถทักษะเทคนิคส่วนตัวของเจดอนซานโชก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันถึงแม้ว่าเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามแต่ว่าลงฝึกซ้อมเนี่ยก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอกาสการย้ายของเจดอนซานโชแบบถาวรเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเป็นอย่างมากแล้วนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ